เปลี่ยนภาพลักษณ์การขับขี่ของคุณให้ดูพรีเมียมและทันสมัย ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ครับ กับ MG ZS หนึ่งจุดห้า รุ่น X ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ รถ SUV ยอดนิยมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงที่รักษาความสมบูรณ์ไว้ได้ยอดเยี่ยมมาก ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ง่าย เพียง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ทำไมต้องเลือก MG ZS คันนี้ เพราะนี่คือรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกฟังก์ชันครับ โดดเด่นด้วยหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งและหรูหรา ภายนอกมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์สปอร์ต ภายในห้องโดยสารสวยสะอาดตาเหมือนใหม่ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ทันสมัยครับ ด้านประวัติการใช้งานหายห่วงครับ คันนี้เช็คศูนย์ครบทุกระยะจนถึงปัจจุบัน มี book service และกุญแจสำรองครบชุด การันตีไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือน้ำท่วมแน่นอนครับ ความคุ้มค่าที่คุณไม่ควรพลาดคือเงื่อนไขทางการเงินครับ เอกสารดีฟรีดาวน์ศูนย์บาท จัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง สามแสนห้าหมื่น บาทครับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆ ถึง แปดสิบสี่ งวด เพียงเดือนละ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี เรามีดอกเบี้ยพิเศษรอให้อยู่ครับ ใครที่มองหารถ SUV สภาพนางฟ้า ออปชั่นล้น ในราคาที่ประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้มหาศาล แอดไลน์ทักมานัดชมรถจริงได้ทันทีครับ รถท็อปสภาพกริบแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ